อยากรู้เมนูร้านเนี้ยไปถามแล้วเขาไม่ตอบอ่ะ5นาทีอ่ะไปร้านอื่นละ โอกาสในการขายยังไม่ทันเริ่มเลย ถ้าพี่ต่อเห็นมันจะมีบอกว่าอัตราการส่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อัตราการเปิดอ่านกี่เปอร์เซ็นต์
นี่ไงนี่ไง อันนี้คือ 100%
ใช่ อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆ
โหดีอะ รู้สึกกังวลไหมเวลาลูกค้าทักแชทมาตอนกลางคืนแล้วไม่ได้ตอบ รู้สึกหรือเปล่าว่าเวลาของเราควรเอาไปทำอย่างอื่นแทนที่ต้องเสียเวลามานั่งตอบแชทลูกค้า ตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีนะครับ เพราะคลิปนี้เราจะมีตัวช่วยให้ทุกคนไม่ต้องเสียเวลาตอบแชทลูกค้าด้วยตัวเองอีกต่อไป สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับโอ๊ตนะครับ โอ๊ตเรือนเพชรสุกี้ครับ โอ๊ตคือรุ่นน้องที่เก่งเรื่องการใช้ Chatbot ตอบลูกค้ามาก โอ๊ตก็เป็นเจ้าของร้านอาหารนี่แหละ แต่หลังจากที่โอ๊ตได้ใช้ Chatbot เนี่ยชีวิตโอ๊ตเปลี่ยนไปเลย โอ๊ตเริ่มใช้ Chatbot ได้ยังไงอะ
มาเริ่มใช้คือตอนนั้นเริ่มจากพี่ต่อที่แนะนำมาให้แล้วก็ได้ลองใช้เองพอใช้เองเรารู้สึกว่าเอ้ยมันสะดวกขึ้นมากเราไม่ต้องมานั่งอยู่หน้าคอมทั้งวันนะพี่คือเมื่อก่อนเราเป็นคนตอบแชทเองใช่ปะคนเดียวเลย
เรือนเพชรนี่ gen ที่เท่าไหร่
3
อ๋อ gen ที่ 3 คือพ่อแม่ก็ยังบริหารหน้าร้านอยู่
ใช่
โอ๊ตมาดูแลในฝั่งของออนไลน์
จริงๆดูทั้งหมดแต่ว่าเราจะเน้นที่ส่วนออนไลน์มากกว่าเพราะว่ามันไม่มีคนทำได้เรารู้อยู่คนเดียว
เป็นยังไงบ้างผลลัพธ์
ผลลัพธ์ที่ได้คือเราไม่ต้องมานั่งตอบเองทั้งวันผมมีหน้าที่แค่เซตทุกอย่างให้เรียบร้อยหลังจากนั้นทุกคืนเวลาที่แบบเลิกงานแล้ว 3-4 ทุ่มค่อยมานั่งเปิดดูว่า Chatbot ตัวนี้มันตอบครบไหมตอบตามที่เราต้องการไหม
โอ้ใช้ Chatbot อันนี้มานานแค่ไหนละ
ประมาณ 3-4 ปีพี่
โอ้
เยอะนาน
นานอยู่นะมันสร้างยอดขายกับโอ๊ตได้จริงๆป่ะอะไรเนี่ย
สร้างยอดขายได้แต่ว่ามันอาจจะบอกเป็นตัวเลขที่ชัดเจนไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่เป็นแบบเหมือน end user ที่วัดผลจากยอดขายถ้าพี่ต่อเห็นมันจะมีบอกว่าอัตราการส่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อัตราการเปิดอ่านกี่เปอร์เซ็นต์
นี่ไงนี่ไง โอ้นี่คือ 100%
ใช่
หมายถึงว่าพอเขาทักมา
คืออัตราการ
29 คน หลังจาก Chatbot ตอบกลับไปลูกค้า
ลูกค้าเห็นทั้ง 29คนและลูกค้าคลิก
เห็นทั้ง 29 คนแล้วกดคลิกตามนั้น
ทั้ง 29คน
29 คน
ใช่เอาง่ายๆเอาแค่5นาทีเอาแค่ตัวเราเองอะเวลาที่เราต้องการรู้ข้อมูลอยากรู้เมนูร้านเนี้ยไปถามแล้วเขาไม่ตอบอะ5นาทีอะหมดความสนใจแล้วนะไปร้านอื่นละ โอกาสในการขายยังไม่ทันเริ่มเลย
มีเคสไหนไหมที่มันทำให้เห็นว่าโหโคตรโชคดีเลยอะที่เราวางระบบ Chatbot แบบนี้
ถ้าอย่างล่าสุดผมเปิดสาขาใหม่ที่ถนนราชพฤกษ์แล้วเราได้มีโอกาสยิง ad เป็นปกติแหละเวลาก่อนเปิดร้านยิง ad ไปใช่ไหมพี่แล้วก็ได้ลองใช้ตัวเขาเรียกว่า call to action send message เป็น engagement ไปปิด
แทนที่ลูกค้าจะต้องดูโพสต์แล้วกดไปที่ปุ่ม send message เรามีลิงก์ send message ให้เขาเลย เดี๋ยวทุกคนจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ ถึงเวลาทักจริงๆมันเป็นยังไงอ๋อเนี่ย เห็นไหมทุกคนมันจะเห็นเลยว่ามีคำว่าดูเมนูอาหารโปรโมชั่นปัจจุบันเวลาเปิดปิดสั่งอาหารทันที ซึ่งโดยปกติ Facebook มันทำเองไม่ได้ แต่ถ้าทำผ่าน ManyChat ตรงเนี้ยทำได้ สมมุติผมขอดูเมนูอาหาร มันดูเมนูอาหารเรียงสาขาได้เลย
อันนี้ผมตั้งใจทำแยกไว้เพราะว่าอยากจะรู้ด้วยว่าเวลาที่ลูกค้าทักไปเขาดูเมนูสาขาไหน แล้วเวลาเขากดอะเราติดแท็กไว้ว่าเป็นของสาขานั้น เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าแล้วลูกค้าคนนั้นอะสนใจสาขานั้นหรืออยู่ใกล้สาขานั้น
อ๋อสมมติดูสาขาถนนเพชรบุรีเออเนอะจริงๆแทนที่จะกดดูเมนูแล้วเป็นทุกสาขาดูเมนูเดียวกันเราไม่รู้ว่าเขาสนใจสาขาไหนอันนี้วางเหยื่อล่อไว้
ก็จะพาออกไปข้างนอก อันนี้คืออาจจะเป็นในเคสที่ว่าเมนูของผมแต่ละสาขาจะมีความแตกต่างกันนิดนึง
แต่ต่อให้เหมือนกันเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าลูกค้าสนใจสาขาไหน
ใช่ทำอย่างนั้นก็ได้
มาถึงตรงนี้แล้วอยากให้โอ๊ตลองทำ flow บางอย่างให้ดูสั้นๆก่อนเผื่อที่ผู้ชมทุกคนหรือเพื่อนๆทุกคนเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดจริงๆนะ
จริงๆ flow มันไม่ยาก เพราะว่าข้อมูลเครื่องมือทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องรู้อย่างแรกคือลูกค้าต้องการอะไร เวลาที่ลูกค้าเขาทักเพจมา เขาไม่ได้ต้องการคุยกับแอดมินนะ เขาต้องการคำตอบที่เขาอยากรู้
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องทำ flow ให้ซับซ้อน คือซับซ้อนอะลูกค้าก็งง เราเองก็งงแล้วที่ต้องไปแก้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าถามต้องการเมนู เราส่งเมนูให้
ซึ่งผมว่าอันนี้ง่ายเพราะว่าถ้าเกิดใครที่เปิดธุรกิจมาระดับหนึ่งจะรู้คำถามมาตรฐานของลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ พอเข้าใจลูกค้าแล้วเราต้องมาทำความเข้าใจกับตัว tools ที่เราใช้ว่ามันมีฟังก์ชันที่สามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วอันที่ 3 คือเข้าใจตัวเราเองก่อนว่าเราต้องการส่งอะไรกลับไปหาลูกค้าเวลาที่ลูกค้าเขาถามมา
อืม
เราจะได้เลือกใช้ tools ที่มันอยู่ในตัวแอปตัวนี้ได้ถูก เพราะมันมีหลากหลายมากเลย
เข้าใจลูกค้าดันไม่เข้าใจเครื่องมือ
อืม
ใช้กันไม่ถูกไม่รู้ว่าเครื่องมืออันนี้มันเหมาะกับอะไรทุกเครื่องมือดีหมดแต่มันเหมาะกับการใช้งานที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ เพราะจริงๆ แล้วมันมีหลายวิธีในการส่งข้อมูลไปหาลูกค้า ตอนที่ผมเริ่มใช้แรกๆผมไม่รู้อะไรเลยอะผมส่งเป็น text ไป แล้วทีเนี้ยมันเจอปัญหาว่าลูกค้าอ่านและอ่านไม่ครบพอเวลาลูกค้าอ่านไม่ครบแล้ว เราก็ต้องเสียเวลากลับมานั่งตอบใหม่
อืม
เราก็เลยพบว่ารูปภาพมันสามารถช่วยทำให้คนเข้าใจข้อมูลที่ต้องการสื่อได้ง่ายขึ้น
อืม
ผมเลยเปลี่ยนจากข้อมูลที่เป็น text มาใช้เป็นรูปภาพ แค่เปลี่ยนแค่นี้ลูกค้าถามน้อยลงเยอะมาก เพราะมันจบ flow ได้ทันที
พอเราเข้าใจลูกค้าว่าจริงๆลูกค้าไม่ได้ต้องการคำตอบเป็นตัวหนังสือลูกค้าต้องการว่าเขารู้ว่าเขาจะได้อะไรถ้ารูปมันตอบแทนตัวหนังสือได้ก็ใช้รูปไปเลย
เราสามารถสแกนรูปได้จบภายใน1วิแล้วเข้าใจทั้งหมดอะแทนที่จะต้องไปอ่าน text ยาวๆ 4-5 บรรทัด สุดท้ายแล้วก็คือเข้าใจตัวเองว่าเราอยากจะต้องการให้ข้อมูลไหมหรือว่าต้องการปิดการขาย เราสามารถเลือกช่องทางที่จะส่งกลับไปหาลูกค้าได้ง่ายขึ้น
นั่นแหละคือที่มาของปุ่ม call to action
ใช่
โดยเฉพาะการ send message
ใช่ครับ เพราะการ send message คือการที่กระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้น ยิ่งลูกค้าตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้นมากเท่าไหร่ เวลาที่ใช้น้อยลงเท่าไหร่ โอกาสในการปิดการขายก็จะมากขึ้นเท่านั้นด้วย
แล้วเวลามันมีการโต้ตอบใน message ลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาถูกโฟกัสมันคือ personalize
ใช่
มันจะต่างจากการที่เราแปะโพสต์ลงในหน้าเพจหรือในหน้า new feed ปกติถูกไหมเพราะอันนั้นคือ one to many เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขากำลังคุยกับเราแต่พอเราใช้
อือฮึ
Chatbot ในการโต้ตอบกับเขาแล้วมันมีบทสนทนา conversation กันมากขึ้นเรื่อยๆลึกขึ้นเรื่อยๆโอกาสในการปิดการขายจะมากขึ้นเพราะเขารู้ว่าเรากำลังคุยกับเขาอยู่ซึ่งวันนี้เราไม่ได้แค่มานั่งคุยกับโอ๊ตว่าไอ้โปรแกรม Chatbot หรือ ManyChat ดียังไงเพราะเราไม่ได้ค่าโฆษณาจาก ManyChat แต่เราจะให้โอ๊ตทำให้เห็นกันว่าทุกคนสามารถทำได้จริงๆ
ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงปุ่ม send message ผมก็จะทำให้ดูว่าเวลาที่เราทำ Facebook Ads ที่เป็น send message เราสามารถทำอะไรกับข้อมูลที่เราส่งหาลูกค้าได้บ้าง พอคลิกปุ๊บ แล้วก็เลือกข้อมูลที่เราจะส่ง ซึ่งตัวเนี้ยมันส่งได้หลายแบบเป็น text ก็ได้เป็นรูปภาพก็ได้
อืม
แล้วก็ใส่ปุ่ม นี่คือรายละเอียด สมมติสั่งซื้อสินค้า ผมแค่ลาก
ครับ
flow ขึ้นมา แล้วก็ start automation
อืม
เรามีข้อมูลทั้งหมดอยู่แล้วนี่ ถ้าเป็น delivery ถูกไหมครับ แค่กดเลือก ไปที่ delivery เวลาที่ลูกค้าจะสั่งซื้อกดสั่งซื้อปุ๊บ มันไปต่อ flow ที่เป็น delivery ทันที
ไม่เคยคิดเลยอะว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายขนาดนี้เรามัวจะทำอะไรอยู่อะเฮ้ยจริงๆนะมันแบบมันไม่ใช่เฉพาะธุรกิจอาหารด้วยนะธุรกิจอาหารนี่คือ
อืม
flow มันยากสุดแล้ว
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องสั่งผ่าน Delivery เดี๋ยวจะต้อง
มันปิดการขายบนนี้เองไม่ได้
ทักแชทเดี๋ยวจะขาย voucher จะขอดูเมนู
อืม
มันมีความเยอะอะแต่ถ้าเกิดขายสินค้าพวกอะไรออนไลน์ขายครีมขายอุปกรณ์ไอทีขายเสื้อผ้าไอเนี่ยจบในตัวง่ายแน่นอน
อืม ใช่ แล้วยิ่งตัว Facebook มันมี Facebook Shop ที่สามารถปิดการขายบนนี้ได้
เออมันมี Facebook Shop อีก
อืม
เฮ้ย อันนี้ดี แล้วถ้าเกิดสามารถโอนจ่ายตังผ่านแอปได้เลย มันก็สามารถ track ยอดขายได้ด้วย
ใช่
แต่ร้านอาหารเนี่ยมัน track ยอดขายไม่ได้ มันมีข้อจำกัดเยอะ ฉะนั้นถ้าร้านอาหารใช้ Chatbot แบบนี้ได้ ทุกธุรกิจได้แน่นอน
อืมทีนี้พอเรามีข้อมูลพวกนี้เสร็จหมดละ กด save ใช่ไหมครับว่าเราโอเคแล้วกับ
อืม
flow ตรงนี้Automation Live เรียบร้อย ทีนี้เหมือนกับว่าในตัวที่เป็น
Ad
ad ผมลองสร้างใหม่ให้ดูเลยง่ายๆ เป็น engagement
ทำไมถึงเลือกเป็น engagement
engagement คือเราต้องการให้ลูกค้ามีปฏิสัมพันธ์กับเรา มีปฏิสัมพันธ์กับเพจ
อืม
ส่ง message มาหาเราเพื่อที่เราจะได้ปิดการขายได้
ad นี้ก็จะส่งไปหาคนที่โดยปกติมักจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพจมากกว่าแค่ดูผ่านๆไป
ใช่ คือตัว Facebook มันเลือกให้เราเลยว่าเรามีหัวข้อแบบนี้เราอยากส่ง engagement มันก็จะไปเลือกคนที่แบบมี engagement กับเพจต่างๆ ส่งกลับมาให้เราตัวนี้เราไม่สนใจเราไปดูที่ตัวล่างสุด
ไอตัวที่มันตั้ง target group ตั้ง interest อะไรเราไปตั้งเอาเอง ถ้าเรามี custom audience เราไปตั้งเอาเองนะ ที่บอกว่าไม่สนใจไม่ใช่ไม่ต้องทำแต่ที่เราอยากให้ดูนะคือตัว
ใช่
ad
ใช่ครับ มันก็จะเลือกที่เป็น send message ใช่ไหมพี่ มันมีหลายอย่างอย่างที่ผมบอก
อืมอืมใช่
เราเลือก send message แล้วก็เป็น partner app เพราะมันเป็น partner กับตัว Meta อยู่แล้ว ทีนี้เราสามารถเลือก ใส่โค้ดก็ได้ คือ copy โค้ดจากไอตัวเมื่อกี้มาใส่ หรือว่าจริงๆ แล้วตัวนี้มันสามารถเลือกได้เลยว่ามาจาก ManyChat
อ๋อ
เลือก flow flow อะไรบ้าง อันนี้คือ flow ที่เรา edit ไว้เมื่อ
ถ้าเราตั้งไว้
2 นาทีที่แล้ว เนี่ยคืออันเมื่อกี้ที่เราทำใน ManyChat อะ
มัน auto link มาเลย
แล้วมัน seamless มากเลย ลิงก์เข้ามาตรงนี้เลย
อ๋อ
ถ้าอยากชัวร์กด preview ใน Messenger ก็ได้ อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆ
โหดีอ่ะ
เราไม่ต้อง copy code เลย มันมีมาให้หมดเลยอะเป็น partner app กด ManyChat แล้วก็เลือก flow ที่เราทำไว้เมื่อกี้
เออว่ะไม่เคยเห็นอะไรพวกนี้เลยอ่ะ ทำไมโอ๊ตยังเลือก ทำการตลาดอยู่บน Facebook และเท่าที่เห็นเรือนเพชรจบทุกอย่างส่วนใหญ่อยู่บน Facebook ด้วยซ้ำอะ
เพราะจริงๆแล้วเรายังใช้ Facebook เป็นช่องทางหลักในการสื่อสารกับลูกค้าอยู่เพราะว่าลูกค้าใช้เยอะ
เหมือนเป็น เว็บไซต์หลักนี้ได้ไหม
เป็นเว็บไซต์หลักก็ยังได้ เพราะว่าเวลาที่เราทำโปรโมชั่นทำอะไรไป เราก็ยังเลือกที่จะทำบน Facebook อยู่ แล้วก็ลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราอ่ะก็ยังอยู่บน Facebook
ถ้าเรายิง ad Facebook แล้วเราปิดการขายแพลตฟอร์มอื่น
สมมุติว่าบอกว่ายิง Facebook ไปแล้วลิงก์ไปที่อื่นลูกค้าก็ไม่ได้ตามไปนะ
ใช่ เพราะเขาบอกว่าทุกครั้งที่มีการโยนผ่านแพลตฟอร์ม ลูกค้าจะหายไปก้อนหนึ่งเลยเผลอๆเกินครึ่งด้วยซ้ำเพราะเขาบอกว่าเขาคุ้นเคยกับแพลตฟอร์มนี้มันก็ควรจะจบอยู่ในแพลตฟอร์มนี้
ใช่ ใช่
เรายิง ad ไปเรียบร้อยแล้ว เราฝังปุ่ม call to action แต่ call to action ของเราดันมี Chatbot เข้ามาช่วย มันจะช่วยทำให้เราเพิ่มศักยภาพตัว ad click to messenger ให้ได้มากยิ่งขึ้น อันนี้มันเหมือนติด speed ให้ธุรกิจ และเราจะหนีคู่แข่งรายอื่นแน่นอน และนี่แหละคือเครื่องมือที่ทำให้ปลาตัวเล็กอย่างเราสู้ปลาตัวใหญ่ได้ Facebook เขาก็มีเว็บไซต์ให้เราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า @click to messenger เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้ ก็อยากให้เข้าไปเรียนรู้ศึกษาดูก็เรียนรู้ครั้งเดียว มันก็ทำให้เราใช้ได้ตลอดชีวิต ก็ถือว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากตัว Facebook ไว้ด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่า Facebook ยังเป็นเว็บไซต์หลักของธุรกิจเราอยู่ เราจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนก็ตาม แต่บ้านหลักเราอย่าให้เสีย เพราะคนไทยคงไม่มีใครเปิดหน้าเว็บไซต์จริงๆนะ เดี๋ยว EP หน้าเราอาจจะชวนโอ๊ตมาให้ความรู้เรื่องอะไรพวกนี้ เพราะว่าผมเชื่อว่าจริงๆ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนรู้กับอาจารย์กับกูรูคนอื่น แค่เรียนรู้กับเจ้าของธุรกิจด้วยกันเองอ่ะเราก็เก่งมากขึ้นแล้ว EP นี้ขอบคุณโอ๊ตมาก แล้วก็ EP หน้าเจอกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต่อเพนกวินไว้ด้วยครับ